Shorty, just be easy. Hit me up, I'ma be there when you need me, believe me. Come on, girl, you know that I got you. I follow your love, baby, something like a stalker.
คำโบราณว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือคนยังมีคน จักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลดาวเดือนเคลื่อนคล้อยแปรเปลี่ยนทุกโมงยามอัศจรรย์เหลือคณา จึงเป็นต้นกำเนิดตำนานมากมาย บางก็กล่าวว่าบนเขามีผู้อมตะดูดซับไอดินกลิ่นฟ้าพ้นจากวัฏจักรสังขารเหาะเหินไปมาคว้าดาวสาวเดือนเคลื่อนไหวรวดเร็ว พวกเขาต่างมาเพียรฝึกวิชาจุดประสงค์เพื่อไขปริศนาความยั่งยืนแห่งฟ้าดินให้มนุษย์เหนือธรรมชาติเฉกเช่นเดียวกัน
ศิษย์งอใบทั้งหลายเมื่อบำเพ็ญตนแล้วควรละกิเลสและความโลภเพราะเป็นต้นตอแห่งความชั่วร้าย ระยะนี้ระหว่างที่ข้านั่งสมาธิ รู้สึกเหมือนมีพลังแปลกปลอมมาเฝ้าจับตาดูเราอยู่และยังได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนที่เกิดจากการเข่นฆ่ามากับพลังสายเลือด ดูท่าคงจะมีมารร้ายต้องการท้าทายความหนักแน่นของเราอีกแล้ว งอใบเป็นผู้นำขุนเขาเราจึงต้องระวังให้มาก ต้องป้องกันเพศภัยมาเยือนทุกเมื่อ รักษาความสงบแห่งเทือกเขาซูซันให้คงอยู่ต่อไป
ดูสิ เขาง้อใบทางโน้นรัศมีเรืองรอง เพราะมีลูกศิษย์มากมาย ไม่เหมือนเราที่อยู่ทางนี้ เพียงลำพัง2 ต่อ 2เขาคุณลุ้นของเราสืบทอดมาโดยถือตะวันจันทราคือลิขิต คุณลุ้นก็คือ1 เดือน 1 ตะวันจึงมีศิษย์และอาจารย์คนเดียว เทียนจง เจ้ามาอยู่กับข้านานแค่ไหนแล้ว
200 ปีครับ
200 ปีแล้วเหรอ ผ่านไปอีก200 ปี แต่ข้าก็ยังคงไม่เปลี่ยน แม้อาจารย์ปู่จากไปนานแล้ว ข้ายังคงคิดถึงไม่วาย อย่างไรเสียก็ไม่อาจจะตัดใจ การบำเพ็ญของข้าจึงไม่ได้รุดหน้า เทียนจง ข้าไม่ให้เจ้าดำเนินรอยตาม เจ้าต้องไปจากข้า ชะตาข้าอยู่ที่ชัยชนะของเจ้าอย่าได้ลังเล รีบไปซะ
เมื่อเราสองคนเข้ามาแล้ว ก็ไม่คิดจะออกไปง่ายๆอีก เราไปคนละทิศคนละทางใครเจอยาวฉวนก็ให้มารอที่นี่ ถ้าไม่เจอก็อยู่ในนี้ไปชั่วชีวิต
ไม่ว่าเราสองคนใครจะถูกจับ รับปากข้าอย่าได้ยั้งมือ ฆ่ามัน ตัดไฟแต่ต้นลม
ไม่ต้องห่วงหรอกข้าต้องทำอย่างนั้นแน่ แม้คบกันมา100 ปี
แต่ก็มีภาระหน้าที่ พวกเจ้าเฝ้าปากทางไว้ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามห้ามใช้อาวุธเด็ดขาดข้าจะเข้าไปช่วยพวกเขาเอง จำไว้ความกำลังเป็นสำคัญ
200 ปีต่อ
มาชั่วคันช่องประกายฟ้า
เจ้ามาอยู่กับข้านานแค่ไหนแล้ว
200 ปี ข้าเสนอให้เราฟื้นฟูสำนักใหม่ งอใบจะขาดเจ้าสำนักไม่ได้ ข้าจะไปตามศิษย์พี่ใหญ่ตันเฉินจือ และศิษย์พี่หลีอิงฉีของเรากลับมา รวมกำลังกับพวกเรา ปกป้องสำนักงอใบ แม้จะเหลือผู้คนเพียงน้อยนิดก็ตาม เราก็จะสู้ให้ถึงที่สุด เพื่อความถูกต้องและเพื่อซูซัน ถ้าเราเกิดโชคร้ายพ่ายแพ้ ก็ถือว่ามองหน้าบรรพชนติด ไม่ละอายต่อใคร มาแล้ว
มันมาของมันเอง บังคับบ่ได้ รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลย อะไรกันวะ เฮ้ยแต่ก็สร้างความมั่นใจ
ถึงไม่ใช่กระบี่ผูกๆเหมือนก่อนอะ
เฮ้ย
เอามาร้ายมาแล้ว
มาร้ายมาแล้วมาร้ายมาแล้ว
ถอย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 
มันร้ายกาจมาก ทุกคนถอยไปอย่ามาเสี่ยงถอยไป สู้ไม่ไหวแล้วทุกคนหนีไปก่อนไม่ต้องห่วงข้าเอาตัวรอดไว้
มาเร็วไป
หนีไปอยู่เขาลูกอื่น
เฮ้ย อะไรตกลงมาน่ะข้างบนเกิดเรื่องเหรอ เฮ้ย อิทธิฤทธิ์ไปไหนหมดอ่ะ ทำไมร่วงเหมือนหงปีกหักอย่างนั้นน่ะ เพราะอะไรอ่ะอ้าวร่วงมาอีกตัวแล้วถามไม่ทัน
พวกมันโหดมากเราปกป้องไม่ไหวอ่ะนี่กระบี่ข้ารับไป นับแต่นี้ไปมันจะเป็นของเจ้า และจะพาเจ้าลงเขาไป ไปสิช่วยกันหน่อยแล้ว
มีคนบาดเจ็บเพียบเลย
จับได้แล้ว จับได้แล้ว ดีใจจัง ข้าจับเจ้าได้แล้วกระบี่เทียนถูกข้ายึดแล้วง้อใบก็ถูกข้าทำลายเยาฉวนเจ้าชอบบอกว่าข้าอ่อนหัดไม่เอาไหนทีนี้พอไม่มีง้อใบซูซันก็จะอยู่ในกำมือข้าแต่เจ้ายังอยู่ในอุโมงค์โลหิตเด็กๆเอาตัวนางไปเดี๋ยวนี้ ตันเฉินจือ ตัดรากถอนโคนซะ อารามตรงหน้าเจ้าทำลายมันให้ยับ
เฮ้ยแล้วมาห้อยอยู่ตรงนี้แล้วเว้ย นี่หลุดแล้วหลุดแล้ว เฮ้ยหลุดแต่ล่วง
ไม่ตัวเองปราชัยใครง่ายๆแน่ ข้าจะกลับไปสนามรบสังหารศัตรู ใครขวางข้าคนนั้นคือศัตรูด้วย
ศัตรูเหรอ
ถือกระบี่เน่าๆ เห็นหน้าก็เกลียดนัก
เฮ้ยแล้วมาเกลียดอะไรข้าเล่า เพิ่งล่วงลงมาแท้ๆรู้จักก็ไม่รู้จักต้องฟันเอาฟันเอาเฮ้ยคุยก่อนดิเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าเล่นอย่างนี้ดิมันเสียวนะมันเสียวเฮ้ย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  เฮ้ยนี่ ไงจ๊ะ
And when you feeling all alone, you know all you gotta do is call my phone and I'll be on my way. Girl, I'll be on my way. Yeah. If you want my love, you know all you gotta do is hit me up and I'll be on my way. Girl, I'll be on my way. Yeah. And when you feeling all alone, you know all you gotta do is call my phone and I'll be on my way. Girl, I'll be on my way.